สวัสดีเจ้าป้อแม่ปี้น้อง มากิ๋นข้าวตวยกั๋นวันนี้ ผัดผักรวมเจ ใส่ลูกจิ๊นเจ ใส่ซีอิ๊วดำไปหน้อยนึ่งหื้อมันมีสีสัน มากิ๋นข้าวตวยกั๋นเจ้าป้อแม่ปี้น้อง ใผกิ๋นเจพ่อง กิ๋นแม่เจ้านางก็กิ๋นเจ กิ๋นป๋าไป แต่บ่กิ๋นหมูแค่นั้นเองนะเจ้า เขาบ่ใจ้หื้อลง ลำเจ้า ผัดเจ ผัดผักรวมเจ้าป้อแม่ปี้น้อง ใส่ถั่วลันเตา ใส่เห็ด ผักกาดขาว ผักแปงขนาดอะ เทศกาลกิ๋นเจ พอดีมีอยู่ในตู้ ก็เลยเอามาผัดรวมกั๋นเลย